สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Point Blank Garena Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธี เติมเงินเกม Point Blank นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ผ่านผ่านไปนะครับ แต่ท่านที่ยังไม่ทราบก็มาดูกัน อันดับแรกนะฮะให้เราล็อกอินเข้า Garena Plus นะครับ เปิดขึ้นมา เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Point Blank พี บี นะครับ แล้วเลือกตรงนี้ครับ Top Up คลิกไปทีหนึ่ง ก็จะเป็นหน้าตาของ เติมเงินนะครับ เราก็เติมเงินด้วย True Money นะครับ ก็ ใส่รหัส เลขบัตร สิบสี่ หลักไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงที่เติมเงิน คลิกไป ระหว่างนี้ก็รอตรวจสอบนะครับ ระบบก็ตรวจสอบไป พอ สำเร็จเรียบร้อย ก็จะมาดูที่ ตรงนี้ครับ หน้าจอ Garena จะมี shelf นะครับ เพิ่มขึ้นมาสังเกตดูเป็น เจ็ดสิบห้า shelf ของผม นะครับ อันนี้คือเติม ห้าสิบ True Money นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปที่เกมนะครับ Start เกมเลย เข้าเกม พี บี กันนะครับ ก็รอโหลดไปสักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ อ่ะ แล้วเราก็เลือกเซิร์ฟครับ เซิร์ฟไหนก็ได้ ไปเลย นะครับ เข้าไปที่คลังแสง นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ นี่ เติม cash คลิกไปทีหนึ่ง นะครับ ก็จะได้หน้าตาอันนี้ขึ้นมานะครับ ล็อกอินเข้าไป นะครับ ใส่รหัสลงไปนะครับ อ้าว สักครู่นะครับ ก็ล็อกอินใส่รหัส ของแต่ละท่านเข้าไปนะครับ ล็อกอินเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับ เรามี shelf อยู่ตอนนี้ เจ็ดสิบห้า shelf นะครับ ตรงนี้อ่า ก็ เจ็ดสิบห้า ก็ดูที่ตรงนี้ครับ เราจะแลกได้เท่าไหร่ ถ้าเผื่อมี หนึ่งร้อยสามสิบห้า shelf ก็แลกได้ เก้าพันเก้าร้อย cash นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ดสิบห้า shelf ก็แลกได้ ห้าพันห้าร้อย shelf นะครับ แล้วก็เลือกไป ทีนี้จะมีให้เรายืนยันนะครับ ก็ท่านต้องการแลก เจ็ดสิบห้า shelf เป็น ห้าพันห้าร้อย cash ใช่หรือไม่ ก็ตอบตกลงไป นะครับ แล้วก็อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไปหน้าจอนี้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ เงินเราจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เชิญช้อปปิ้งได้ ตามอัธยาศัยนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการสนทนาในการสาธิต การเติม cash นะครับ ใครรู้แล้วก็ผ่านไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ